สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เข้าพัก ในความคิดของเขา บุตรีควรได้รับการเอาใจใส่เหมือนกับเวลาอมลูกอมแล้วกลัวว่าจะละลายไป หรือถือบางอย่างไว้ในมือแล้วกลัวว่าจะตกลงมา ในส่วนของบุตรชายต้องได้รับการฝึกฝนและปลูกฝังแนวคิด ดูแลรักใคร่น้องสาวตั้งแต่เยาว์วัย พี่ชายควรทำตัวให้สมเป็นพี่ชายถึงจะถูกต้อง แน่นอนว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะบอกคำเหล่านี้กับเฟิ่งจิว ถ้าเขาทำอย่างนั้นนางคงคิดว่าเขาลำเอียงเป็นแน่ เฟิงจิวที่กำลังฟังคำพูดของเขาเหลือบมองเขาและพูดว่า สิ่งที่เจ้าพูดก็ฟังดูมีเหตุผลอยู่บ้าง แต่การตามใจนางมากเกินไปไม่ใช่เรื่องดีเช่นกัน หากตามใจเกินไปนางจะเสียคนเอา ไม่มีทางนางเป็นลูกสาวของพวกเรา ย่อมไม่มีทางเรียนรู้นิสัยแย่ๆเช่นนั้น อีกอย่างตอนนี้นางยังเด็กอยู่เลย ขณะที่กำลังพูดเซียนหยวนมั่วเจ๋อก็กำลังมองไปที่บุตรีในอ้อมแขน เขาเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังกระพริบตาสีดำและยิ้มแย้ม นางน่ารักมากจนเขาอดไม่ได้ที่จะโน้มตัวเข้าไปจูบใบหน้าสีชมพูเล็กๆของนาง เสี่ยวเย่เอ๋อเป็นเด็กดีจริงๆ เซียนหยวนมั่วเจ๋อชมพร้อมรอยยิ้ม เมื่อเห็นบุตรีหัวเราะคิกคักและขยับมือเท้าอย่างมีความสุข เขาก็เริ่มหัวเราะตามไปด้วย เด็กๆไร้เดียงสาและไร้ความกังวลใจที่สุด รอยยิ้มของพวกเขาก็บริสุทธิ์ที่สุดเช่นกัน ครั้นเห็นนางยิ้มอย่างมีความสุขเขาก็ยิ้มไปพร้อมกับนางด้วย ความรู้สึกนั้นวิเศษมากสำหรับเขา เฟิ่งจิ่วมองภาพนี้และพลันเกิดความรู้สึกปิติ แต่นางก็ยังสาปแช่งตัวเองในใจที่คิดอิจฉาบุตรีของตนเอง นางกำลังคิดแหย่เสี่ยวเย่เอ๋อเล่น กลับได้ยินเสียงของเหลิงหวาดังมาจากข้างนอก นายหญิงเจ้าตำหนัก จองห้องเรียบร้อยแล้ว พวกเราจะพักกันที่นี่ เห็นดังนั้นแล้วคราวนี้เฟิ่งจิ่วจึงรับเซียวเย่เอ๋อมาจากอ้อมแขนของเซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวว่า ลงรถม้าก่อนเถอะเข้าไปข้างในแล้วค่อยเล่นกับลูกต่อ เซียนหยวนโม่เจ๋อพยักหน้าลงจากรถม้าพร้อมเปลี่ยนไปนั่งรถเข็น คอยพวกนางลงจากรถม้าอยู่ข้างๆ ไปชิงเฉิงกับเหลิงซวงก้าวไปข้างหน้า ต่างคนต่างอุ้มเด็กคนหนึ่งคอยท่าอยู่ด้านข้าง เฟิ่งจิ่วในตอนนี้เพิ่งกลับลงจากรถม้า เมื่อมาถึงข้างกายเซียนหยวนโม่เจ๋อแล้วก็เข็นรถเข็นของเขาเข้าไปข้างใน พวกเขาทุกคนล้วนมีใบหน้างดงามไม่ว่าอยู่ที่ไหนล้วนสร้างความตื่นตกใจได้ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อผู้คนบนชั้นหนึ่งของโรงเตี๊ยมเห็นพวกเขาเข้ามา สายตาของทุกคนต่างพิจารณาไปที่พวกเขาทั้งสิ้น โรงเตี๊ยมแห่งนี้เป็นโรงเตี๊ยมที่ดีที่สุดในเมือง คนที่เข้าพักได้มีเพียงคนร่ำรวย เมื่อพวกเฟิงจิ่วเข้ามาด้านใน ทุกคนในโรงเตี๊ยมจึงรู้สึกประหลาดใจระคนตกใจอยู่ภายในใจลึกๆ ต่อให้มีความเฉลียวฉลาดเพียงเล็กน้อยก็มองออกว่า คนกลุ่มนี้ไม่ธรรมดา ต้องรู้ว่าโลกของผู้ฝึกบำเพ็ญไม่เคยขาดหนุ่มหล่อสาวสวย ทว่าคนกลุ่มนี้ล้วนแต่โดดเด่น การเสาะหาผู้ฝึกบำเพ็ญที่เทียบเคียงกับพวกเขาได้จึงเป็นเรื่องยากยิ่ง ข้าจองเรือนหลังของโรงเตี๊ยมแห่งนี้เอาไว้ ที่นั่นค่อนข้างเงียบสงบ เลิงหวากล่าว พาพวกเขาเดินไปที่เรือนหลัง ครั้นเมื่อถึงเรือนหลัง ฮุยหลางมองไปรอบๆ ก่อนแย้มยิ้ม ที่นี่มีห้องมากทีเดียว สภาพแวดล้อมดูไม่เลวเช่นกัน อืม ราคาไม่ธรรมดาด้วย หลัวอีที่อยู่ข้างๆ กล่าว เขาเดินกอดอกไปพลางมองการตกแต่งและสภาพแวดล้อมข้างในนี้ไปพลาง นายหญิง ห้องนอนหลักที่เรือนหลังก็คือห้องนี้ พวกท่านลองดูว่าชอบใจหรือไม่ หากรู้สึกว่าไม่ดีก็ค่อยเปลี่ยน เลิงหวาพูดพร้อมกับมองต้นไม้ใบหญ้าภายในเรือนหลังนี้ เฟิงจิ่วมองดูโดยคร่าว จากนั้นถามเซียนหยวนโม่เจ๋อว่า เจ้าคิดว่าอย่างไรบ้าง อืม ใช้ได้ เซียนหยวนโม่เจ๋อตอบ ตอนที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ตระหนก เฟิงจิ่วเม้มปากยิ้มก่อนพูดกับเลิงหวา เช่นนี้ใช้ได้แล้ว อย่างไรเสีย นอกจากบ้านก็ย่อมไม่สะดวกสบายเท่ากับอยู่บ้านตนเองอยู่แล้ว อีกอย่างพักโรงเตี๊ยมก็ย่อมดีกว่าพักกลางแจ้งเป็นไหนๆ เมื่อได้ยินดังนั้นเลิงหวาจึงยิ้มอย่างอ่อนโยน เช่นนั้นนายหญิงเจ้าตำหนักพวกท่านพักผ่อนก่อนเถอะ ข้าจะไปจัดการธุระอย่างอื่นหน่อย แล้วจะให้พวกเขาเตรียมอาหารมาด้วย จากนั้นเขาก็คารวะครั้งหนึ่ง แล้วถอยออกไปก่อน ส่งลูกๆมาให้ข้าเถอะ พวกเจ้าจะได้ไปเก็บของและพักผ่อนกัน เฟิ่งจิ่วพูดพลางรับลูกสองคนมา อุ้มเอาไว้ด้วยแขนทั้งสองข้าง ครั้นเข้าไปในห้องแล้วนางวางลูกสองคนลงบนเตียง จากนั้นตนเองก็นั่งพิงหัวเตียงและบิดขี้เกียจคราหนึ่ง เซียนหยวนโม่เจ๋อเข้ามาแล้วก็มองไปรอบๆ ก่อนจะเทน้ำและยกขึ้นดื่มอยู่ที่ข้างโต๊ะ นางใช้มือข้างหนึ่งเท้าคางพลางมองเขา ชื่นชมใบหน้าโดดเด่นที่หล่อเหลาทว่าแข็งกร้าว ไม่ว่าจะรับบาดเจ็บหรือสองขาจะเดินไม่ได้ ล้วนไม่ส่งผลกระทบต่อกลิ่นอายความมั่นคงบนกายเขาเลย กลับทำให้เขามีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น และเพราะสองวันนี้ไม่ได้โกนเครา ใต้คางจึงมีเคราให้เห็นอยู่บ้าง กระนั้นก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าสกปรก มีแต่ทำให้เขาดูสมกับเป็นชายชาตรียิ่งกว่าเดิม ทำไมหรือ เห็นนางจ้องมองเขาเช่นนี้เซียนหยวนโม่เจ๋อไม่เข้าใจอยู่บ้าง ไม่มีอะไร เพียงมองดูเจ้าแล้วรู้สึกว่าเพลินตา นางยิ้มจางลุกขึ้นมานั่งลงข้างโต๊ะ เทน้ำดื่มถ้วยหนึ่งเช่นกัน เซียนหยวนโม่เจ๋อฟังแล้วอดเลิกคิ้วไม่ได้ ก่อนจะยิ้มที่มุมปาก จะได้ฟังเจ้าชมข้าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ว่า เขาลูบเคราที่ขึ้นตรงใต้คาง ควรโกนเคราแล้ว ตอนนี้สองคนกำลังสนทนากัน ส่วนบนเตียงหลังใหญ่เด็กสองคนขยับมือเท้าไปมา พยายามพลิกตัวขณะกำลังพลิกตัวเด็กคนหนึ่งขยับไปถึงข้างเตียงแล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งพลางพลิกตัวแต่ทำไม่ได้ กระนั้นเท้ากลับยื่นออกไปนอกเตียงแล้วก่อนจะเสียหลักตกลงจากเตียงไป เยี่ยเอ๋อเซียนหยวนโม่เจ๋อเหลือบมองเห็นเงาร่างสีชมพูกลิ้งตกเตียง ทำเอาเขาตื่นตกใจจนกระตุ้นปราณพุ่งกายออกไปโดยพลัน เฟิงจิ่วหันไปมองด้วยความประหลาดใจเห็นเซียนหยวนโม่เจ๋อนั่งอยู่บนพื้น ในอ้อมแขนรับบุตรีจ้ำม่ำที่ยังคงขยับร่างกายอยู่เอาไว้แล้ว เจ้าตัวเล็กไม่รู้โดยสิ้นเชิงว่าเมื่อครู่นี้เกิดอะไรขึ้น นางขยับมือเท้าและหัวเราะคิกคักเช่นเดิม เจอ เฟิงจิ่วรีบเดินไปข้างหน้าถามด้วยความเป็นห่วงว่า เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าไม่เป็นไรกระมัง เมื่อครู่นี้นางไม่ได้สังเกตเห็นว่าเขาโฉบร่างออกไปรวดเร็วปานสายฟ้า บุตรีไม่เป็นไรเพราะเขารับไว้ทัน เพียงแต่ไม่รู้ว่าเขาล้มหรือไม่ หัวใจเซียนหยวนโม่เจ๋อยังคงเต้นแรงราวกับว่าจะหลุดออกจากหน้าอกอย่างไรอย่างนั้น ต่อให้เคยเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่เคยตระหนกเช่นนี้ มีแต่สวรรค์ที่รู้ว่าเมื่อครู่นี้เขากลัวจนหัวใจแทบหยุดเต้น ไม่กล้าคิดเลยจริงๆว่าหากเด็กสาวตัวเล็กเช่นนี้ตกลงจากเตียงแล้วจะเป็นอย่างไร คิดถึงตรงนี้แล้ว หน้าผากเขาปกคลุมด้วยเหงื่อเย็นๆชั้นหนึ่ง สองมือกอดบุตรีในอ้อมแขนแน่นขึ้น จากนั้นเขาผ่อนลมหายใจออกมาเสียงเบา สงบจิตใจก่อนกล่าวว่า ข้าไม่เป็นไร ต้องโทษข้า น่าจะนำผ้าห่มมาขวางพวกเขาเอาไว้ อย่างน้อยก็ไม่ได้เกิดเรื่องพรรค์นี้ เฟิ่งจิ่วกล่าวโทษตนเอง โชคดีที่เขารับลูกไว้ได้ทัน ไม่เช่นนั้น หากลูกได้รับบาดเจ็บแล้วจะทำอย่างไร นางไม่รู้จริงๆว่าควรทำอย่างไรดี เขากุมมือนางแล้วปลอบใจ นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้า พวกเราล้วนไม่คิดว่าลูกจะพลิกตัวไวเช่นนี้ ไม่มีใครคาดคิดหรอก